ถ้ามันจะเกิดเทคนิค volume ฝั่ง buy ได้พี่ๆแปลว่าแท่งเทียนก่อนหน้ามัน จะต้องลงมา เป็นค่ะเป็นสีแดง มันจะต้องเป็นแท่งเทียนสีแดง ลงมาก่อนพี่ๆถ้าจะเกิดเทคนิค volume ฝั่ง buy ได้นะ จะกี่แท่งก็ได้ ระยะความยาวของมันน่ะ1แท่งก็ยังได้เลย1แท่ง2แท่ง3แท่งอะไรก็ได้แต่เป็นแท่งเทียนสีเดียวกันสมมุติตอนนี้เราเปิดดูใน time frame 15 นาที เราเห็นแล้ว อุ้ยลงยาวลงยาวลงยาวยังไม่ buy ยังไม่กล้า buy พี่ยังไม่กล้า buy รอจนกว่า จะมีการ ปิดแท่งเทียนถัดมาด้วยสีเขียวแบบนี้ค่ะ คือไม่รู้มันจะปิดยังไงนะพี่แต่ว่าให้มันมีสักแท่งหนึ่งอะที่ปิดสีเขียวได้อะใน time frame นั้นๆที่เราดู M15 หรือ M30 เอาแค่2 time frame M15 หรือ M30 ถ้าเราอยู่ใน M15 เราก็ดูแค่ time frame M15 ว่าเนี่ยมันแดงมันแดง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 มาเนี่ย มีความยาว แท่งสีแดงหมดเลยนะพี่ๆมีความยาวเกิน 1,000 จุดไหม ถ้าเกินแปลว่าเริ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวเรารอเทคนิค volume เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยทำได้ ไม่จำเป็นค่ะพี่ create ไม่จำเป็นต้องกลืนค่ะไม่จำเป็นแค่ให้มันปิดให้ได้อะแค่ให้แท่งสีเขียวถัดมามันปิดให้ได้ปิดให้ได้เป็นสีเขียวเนี่ย แล้วตัวอย่างแรก เราจะรอเข้าตรงไหนหนึ่งคือ มันอาจจะแท่งต่อมาเปลี่ยนใช่ไหมพี่ถ้าเขาย่อลงมาก่อนแค่ครึ่งแท่งเนี่ยจริงๆเราเข้าได้แล้วหนึ่งไม้ ย่อมาให้ครึ่งแท่งเข้าได้แล้วหนึ่งไม้แต่ถ้าเขาย่อมาให้ที่ฐานตรงนี้เลยนะพี่ๆมันจะมีฐานอยู่เห็นไหมฐานของเนื้อมันเราเข้าได้อีกหนึ่งไม้แล้ว SL 1คือ ตั้งถัดจากปลายไส้ เผื่อ ไป100-200 จุดทำได้หรือพี่มองไปทางซ้ายมือว่ามีแนว demand ตรงไหนโผล่มาให้เห็นอีกไหมแล้วเราค่อยตั้งถัดจากแนว demand ตรงนั้นก็ได้ กรอบแดงเขียวใช่ใช่ ทันไหมคะพี่ๆเทคนิค volume อันนี้15นาทีกับ30นาทีนะ คือทางที่ดีนะพี่ๆมีเทคนิคหนึ่งสมมุติเรารอมันปิดแล้วเนี่ย พอมันปิดปุ๊บ ถ้ามันไม่ขึ้นไปก่อนนะมันลงมาก่อนเรารอ buy ถูกไหมให้มันลงมาก่อนยิ่งการที่มันเปลี่ยนแท่งแล้วมันลงมาก่อนเนี่ยดีเปลี่ยนแท่งแล้วลงมารับเราให้เราเข้าไม้ก่อนแปลว่าดีพี่มีโอกาสขึ้นไปให้เราทำกำไรได้ระยะพันจุด แต่ ถ้าสมมุติเปลี่ยนแท่งปุ๊บอาจจะลงมาแค่แน่นิดนึงแบบเหมือนลงมาทำหางแบบเป็นติ่งอ่ะพี่ <laughs> ถ้ามันลงมาทำหางแค่เป็นติ่งอ่ะแล้วอยู่ดีๆมันขึ้นไปแล้วพันจุดเนี่ยแปลว่าเทคนิค volume นี้ใช้ไปแล้วถ้าย้อนกลับลงมาอาจจะไม่เล่น อาจจะไม่เล่นนะอันนี้คือ trick อันนี้คือ trick นิดนึง แล้วต่อมาพี่ๆสิ่งที่เราห้ามลืม ถ้ามันเกิดเทคนิค volume แล้วนั้น พี่ลองแกล้งๆชำเลืองซ้ายไปก่อนว่า มันเกิดอยู่แถว demand ไหม หรือเกิดอยู่แถวแนวรับไหม ถ้าเกิดอยู่แถวแนว demand หรือแนวรับเล่นได้ เล่นได้ ลงไป CHoCH นี่แหละเขาเรียกว่าการลงไป CHoCH ค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าการลงมา CHoCH คือเปลี่ยนแท่งปุ๊บลงมา CHoCH ก่อน แล้วค่อยขึ้น อย่างเงี้ยดี อย่างนี้ดีค่ะ อย่างนี้ดีค่ะ คือเตรียมตัว ถ้ามันลงมา CHoCH ก่อนเนี่ยค่ะ คุณหมูเด้ง แปลว่ามันจะลงมารับเราแหละ เตรียมตัวขึ้นรถเลยค่ะ แล้วมันจะกำลังจะวิ่งแหละ มันกำลังจะวิ่งขึ้นละ มันลงมา CHoCH ละ เติมเต็มไส้ มันไม่ใช่เติมเต็มไส้ค่ะ เติมเต็มไส้ที่โค้ชแก๊ปชอบพูดอะคือมันเป็นเวลาที่กราฟมันทำหางยาวๆ เช่นอย่างนี้ เช่นหางยาวๆอย่างเงี้ยพี่ แล้วชักกลับลงมาแรงๆ การที่มันขึ้นไปอย่างเงี้ย โค้ชแก๊ปเขาจะชอบบอกว่าเนี่ยมันขึ้นมาเติมเต็มไส้ คือทำให้ช่องว่างของไส้มันเหลือน้อยๆอ่ะ หรือแทบจำแบบไม่เหลือแล้วอ่ะ แล้วก็เอาลงมาใหม่ เติมเต็มไส้ อันนี้เติมเต็มไส้ พี่วิงงไหมอ่ะพี่วิ ใครงงเรื่องเทคนิค volume นะพี่ๆอยู่ด้วยกันบ่อยๆ เดี๋ยวจะเข้าใจค่ะ อยู่ด้วยกันบ่อยๆ เดี๋ยวน่าจะเข้าใจ เทคนิค volume มันมีเนี่ยละเอียดละพี่ หนึ่งคือแท่งสมมุติถ้าจะเกิด volume ฝั่ง buy ได้ แท่งก่อนหน้าจะต้องมาเป็นสีแดง แท่งก่อนหน้า จะต้องมาเป็นสีแดง กี่แท่งก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 แท่ง กี่แท่งก็ได้ แล้วเราใช้ไม้บรรทัดเนี่ย มาลองวัดดูว่าอีสีแดงเนี่ยมันมีความยาวเกิน 1,000 จุดหรือยัง ถ้าเกิน 1,000 จุดแล้ว แล้วแท่งต่อมาเนี่ย 15 นาทีมันสามารถหยุดหรือว่าปิดแท่งด้วยสีเขียวได้อย่างเงี้ยพี่ แปลว่าเทคนิค volume เกิด แดงล้วนถูกต้องค่ะพี่ปอ แดงล้วนนั่นแหละ ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้ แปลว่าเทคนิค volume เกิดแล้วอะดูตัวอย่างกราฟหน่อย อันนี้ได้ไหมอะดูก่อนนะพี่ๆแป๊บนึง วัด อ่ะอันนี้ได้ อันนี้ได้ แต่มันไม่ค่อยลงมารับอ่ะแต่ได้ เนี่ยพี่ๆสมมุติเราจะรอ buy พี่เห็นไหม แท่งแดงแดงต่อกันยาวลงมา วัดสิ วัดจากหางมันเลยนะพี่ๆหางสีแดงมันเนี่ย ลงมาถึงสีแดงถัดมาหนึ่งระยะประมาณ 1,800 แปลว่าเริ่มอ่ะได้แล้ว ถ้าแท่งต่อมาปิดเขียวได้ปุ๊บ เราจะรอเข้าแท่งที่3ก็คือแท่งนี้ เราจะรอเข้าในแท่งนี้ แท่งเนี่ยคือแท่งว่ามีเทคนิค volume แท่งเขียวหยุดแท่งเนี่ยแปลว่ามีเทคนิค volume พี่ แท่งต่อมาคือแท่งที่เรากำลังจะเข้ากัน ซูมแป๊บ นี่นะพี่ๆสมมุติพี่ๆเห็นแล้วว่า เอ้ย วัดแล้วตรงนี้มีระยะเกิน 1,000 จุด แท่งสีเขียวถัดมา อุ้ยมันปิดเขียวว่ะ เทคนิค volume ได้ไหม เทคนิค volume ได้ไหมชำเลืองซ้ายไป อุ้ยแนวรับ <laughs> ชำเลืองไปทางซ้าย อุ๊ย มีแนวรับค่ะ เกิดอยู่ที่แนวรับตรงนี้ค่ะ อ่ะ เรารอถัดมาเลยพี่ๆอีแท่งเนี้ย ถ้ามันเปิดแท่งถัดมาแล้วย่อลงมาให้ คือกรณีเนี่ยพี่มันย่อมาไม่ถึงครึ่งแท่งนะ สมมุติแล้วกัน สมมุติว่าย่อมาถึงครึ่งแท่ง สมมุติมันย่อมาให้ถึงครึ่งแท่งปุ๊บ เราเข้าไปเลยหนึ่งไม้ ถ้ามันย่อลงมาให้อีกตรงนี้ เราเข้าได้อีกหนึ่งทีหนึ่งหนึ่งไม้ หรือพี่ๆอาจจะเล่นแค่ไม้เดียว อันนี้แล้วแต่คน แล้วแต่คน ถ้าอย่างเบสเบสก็เล่นแค่ไม้เดียว ถ้าเบสเข้ามาตั้งแต่ครึ่งแท่งเนี่ย ตรงเนี้ยเบสจะไม่ได้เข้าแหละ แต่ถ้าเบสไม่ได้เข้าตรงนี้มาแล้วย่อมาให้ฐานตรงเนี้ย เบสจะได้เข้า SL นี่ไง เราชำเลืองซ้ายไปสิ นี่ไงเรา SL ที่ low ตรงนี้ของอีนี่เลยก็ได้ ให้มันเป็นแนวรับให้เรา นี่คือ SL หลักการตั้ง SL พี่ๆ แล้วแต่เราเลย ว่าพี่จะตั้งแค่ low มันไหม หรือจะมาตั้งของ low demand หรือแนวรับตรงนี้ หรือถ้าพี่ไม่ห่วง SL มาก พี่มองถัดลงมาอีกว่า แถวเนี้ยมี demand อย่างอื่น สามารถสู้ให้เราได้ไหม ถ้ามีพี่ก็ตั้งตาม low พวกนั้นได้ เช่นกัน นี่แหละพี่ๆ เทคนิค volume มีเท่านี้ มีเท่านี้ค่ะ มันไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้ละ เอาง่ายๆนี่แหละ เล่นแบบง่ายๆนี่แหละ